นี่ใส่เลกกิ้งทั้งตัวแล้วตะกี้ตะกี้ใส่ถุงเท้า
อ่า
ทีนี้ใส่เลกกิ้งทั้งตัวเฉพาะเลกกิ้ง Bon Voyage ยืนเอียงแล้วเป็นยังไงเอาไหนเล่าให้ฟังสิ
เนี่ยมามาใส่ไปแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยเนี่ย
ต่างจากถุงเท้าไหม
ต่างกันจากกันกันต่างกันต่างกัน
ให้คะแนนเท่าไหร่
ไม่คะแนนต้องเต็มสิบสิเต็มร้อยสิ
โอ้ยสาธุ
พันต่อพันไปเลยร้อยต่อร้อย
อ่า ร้อยต้อง
มัน
ไม่มี
เต็มร้อยเพราะเราเรารู้สึกตัวเราเบาอ่ะเนี่ย
ต่างกันใช่ไหมแม่
เราใส่ไปเนี่ยรู้สึกตัวเราเบา
ไปซื้อที่อื่นต้องถอดทองใช่ไหมซื้อที่นี่ไม่ต้อง
ใช่ใช่
ขายทองขาย
ถอดทอง
จริงขายไปแล้ว
ทอง
ขายจริงๆจะไม่หลอกหรอกฉัน
ขายไปบาทนึง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ซื้อทองไว้
ก็หนูบอกช้า
ฉันซื้อฉันไม่ได้ใส่นี่เกียมมานะ
มันขายนี่มันเก่งเนาะ
หนูบอก
เนี่ย นี่ก็เกียมมาเนี่ย
นั่นเกียมทองมาอีกแล้ว
สองบาท
ไม่ขนาดนั้นหรอกแม่
กลัว นี่กลัวจะ
มันราคาหลักร้อย
กลัวจะสี่หมื่นห้าหมื่นเหมือนของเขา
เออฉันก็กลัวไงเดี๋ยวซื้อเขาไม่ได้ เราอยากได้เราซื้อไม่ได้อะ
โอ๊ย
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยมีมาอยู่ในกระเป๋าสองบาท
เนี่ย
ขายไปบาทนึง
เพราะว่าถ้าเกิดใส่ถุงเท้าแล้วมันกดทับต้องเอา
ฉันบอกว่าฉันมี
มา
ถุงเท้ามาใส่
ทอง
ปนะมา
ข้างนอกอืม
เอาใส่เขาทีละ
ฉันไม่ได้บอกลูกฉันขายทองมันทองของฉันเรื่องฉันไม่ได้เกี่ยวกับลูก
อืม
ฉันซื้อฉันก็ซื้อของฉัน
แหมกลัวว่าเจ็ดแปดหมื่นเห็นหรือเปล่าล่ะอุตส่าห์เอาเอาทองมา
อืม ฉันไม่รู้เตรียมมาพร้อม มาเพราะมันต้องอยู่กับตัวเรา
จ้ะใช่
เราต้องการอะไรที่มันไม่ มันมันไม่นั่นปุ๊บมันจะได้
ตอนแรกเขารู้สึกรู้สึกไม่ดีที่ใส่ bodysuit Summit เพราะว่าเขาเคยใส่อึดอัด
ไปขายเนี่ยก็ไม่ได้ขายเองให้แฟนสอนได้ขายให้
จ้ะ
ได้มาสองหมื่นเจ็ดซื้อสามหมื่นไม่เป็นไรขาดทุนนิดหน่อย
อ่าดึง
แต่ความอยากได้เราต้องได้
ดึง
ใช่เอาสุขภาพเราไว้ก่อน
เออ
อ่าดึงเสร็จแล้ว
เราอยากได้เราต้องได้ไง
ป้าก็พาไอ้สอนมามั่งสิ
พอใส่มาถึงตรงนี้
เดี๋ยวมันจะตกตะลึง ที่มันขายเราไปสี่หมื่นกว่าแล้วเรามาเอา
มันยังไม่ออกมาหาเลยมันออกมาตอนปีใหม่เอาส้มมาให้เราสองโล
นี่หมื่นกว่าได้ไปกี่ชิ้น
เอาหนมเปี๊ยะมาให้เราชิ้นหนึ่งเราก็กินไม่ค่อยได้เนอะของหวานๆเราไม่ค่อยชอบก็ให้ลูกเขาไป
อืม เรียบร้อย จริง ๆ เนี่ย ส้นเท้าเหลือเหลือเยอะด้วยซ้ำแต่ต้องใส่
จ้ะ
XL เพราะว่าโคนขามันใหญ่
เดี๋ยวต่อไปมันก็จะหลวมแล้วจะเอาเล็กกว่านี้
อืม ต้องใส่ย่นลงมานะ ไม่ให้ใส่ม้วนขึ้นไปเพราะว่ามันจะเจ็บ
อืม
มันจะเจ็บใส่ใส่ขึ้นมาถึงนี้ไม่ได้แล้วม้วนไม่ได้เลย
เอามาปะนะใส่
ต้องพับลงอย่าไปทำเป็นโดนัทนะ อย่าไปทำเป็นอย่างนี้นะโดโดนัทอย่างเงี้ยแสบ
อืมอืมอืมใช่
จะแสบ
เขาก็บอกเขาบอกให้ดึงให้ตึง
จะแสบ มันดึงตึงได้ยังไงล่ะเขาไม่แหกตาดูหรือว่าขาแม่ไม่ได้อ่ะ
อืม เขาไม่พูด
คนขายมันก็เกินไปเนาะ
เขาไม่พูด
แม่เนี่ยถ้าใส่อย่างเงี้ยเห็นไหมตะกี้ที่มันเป็นแผลกดทับน่ะมันเจ็บ
อืมอืม
แล้วนานวันนานวันพี่มันเป็นแผลมากนะทีเนี้ย
มันเจ็บ
เขาไม่
ใช่
ดีนะไม่เป็นเบาหวานถ้าเป็นเบาหวาน
พูดโอ้โหสาวว่าใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้
ทีนี้ถ้า
โดนตัดขา
สบายกับตัวมีแขนมากเลย
ถ้าเป็นเบาหวาน
แม่
อืม
โดนตัดขานะ ถ้าแผลแบบนี้มาก
ใช่ พี่นะพี่นะใส่อย่างนี้นะ
ไม่มีไม่มี
แล้วเอานี้ทับพี่นะจะไม่เป็นรอยกดทับเลยเพราะว่ามัน
ๆนะ
อืม
มีเลกกิ้งซ้อน
นั่นเห็นไหม
อืม
แล้วทำไมต้องใส่ขนาดนี้ทับเพราะว่าอาการไม่ธรรมดา
ใช่มันเนื้อมันเนื้อเยอะ
อาการมันเลยป้ายแล้วมันเกินเบอร์แล้ว
ใช่ใช่
มันเกินเบอร์แล้วมันจะมาใส่แค่ถุงเท้าอย่างเดียวมันไม่รอดละ
มารู้สึกตัวก็สายซะแล้วอ่ะฮะ
สาย
มา
ใช่
แล้วคนอื่นก็มาเอาไปไปแล้ว
รู้สึกตัวก็สายซะแล้วเขาไม่มาแนะนำเราตั้งแต่ทีแรกไง
คนอื่นมารู้สึกตัวเขาเอาขาเราไปแล้วคือข้างหนึ่ง
ไม่ใช่เขาไม่แนะนำแล้วก็ตั้งทีแรก ที่ที่ที่เห็นเนี่ยไม่มีใครแนะนำเลยนะ
เราจะไปรู้เหรอ
เห็นเพื่อนกันก็เขาอายุมากกว่าเราแต่คนอีสานใช่ไหมล่ะเขาบอกว่าเฮ้ยพี่สมใส่
จ้ะ
อ้าวใส่อีกข้างหนึ่ง
อะไรวะน่ะ อ่ะเพราะเขาคนขี้เหนียวใช่ไหมเราเห็นเขาใส่ปุ๊บเราก็บอกเลยเฮ้ยพี่สมใส่อะไรนะ ใส่ถุงเท้าว่ะดีว่ะปะนะดี ดีจังเลยเฮ้ยดียังไงพี่สมเออใส่แล้วเบาเลยไอ้หาเอาแล้วเนี่ยเขาบอกเขาบอกปะนะสั่งได้นะ สั่งเขาซื้อได้เลย แล้วเดี๋ยวเขาให้เงินเขา
อืม
เออ มันไม่ได้ใจอย่างนึกแล้วเขาจะเขาจะเอาเงินเดี๋ยวนั้นเลย
เอ๊ะตัว
ใช่
เออ
นี้พี่ชอบเป็นหุ้มเท้าหรือไม่หุ้มเท้า
ใช่
ฮะตัวนี้พี่ชอบหุ้มเท้าหรือไม่หุ้มเท้าลองไปเล็ก
หนูชอบอุ้มเท้า
ลองหุ้มเท้าออก
ที่ได้ไปคู่แรกอะ
เดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นหุ้มเท้าให้ เอาของพี่มาเปลี่ยนเป็นหุ้มเท้าให้
แล้วเขาก็
เอาสีเนื้อไหม
พี่สมอ่ะทุกวันนี้
สีอะไรเอาสีเนื้อบ้างไหม
หน้าตาเขาก็สดใสนะพี่สมอะนะ
ใช่
เออเหรอ
พี่สมอะหน้าตาเขาก็สดใส
ใช่ที่เขาใส่อะ
เออแต่เตี้ยไม่ยอม
แต่ถ้าเขามาซื้อที่ที่นี่เขาจะได้ถูกกว่าอีก
เขาก็คนขี้เหนียวพี่สมอะต้องเข้าใจนะพี่สมก็คนขี้เหนียวขี้เหนียว
อ๋ออันนี้ก็หุ้มเท้าอยู่ อ๋อ อันนี้หุ้มเท้าถูกแล้ว
ถูกแล้วที่คุณให้เมื่อกี้
ใช่ที่พี่ซื้อ
เห็นไหมล่ะพี่นะเขาบอกเขาดูแลสุขภาพ ไม่ใช่ว่าเขามา